เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2496 ถึง 2500 พระพิมลธรรม อาจ อาสภมหาเถระ อธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ได้เดินทางไปดูกิจการพระพุทธศาสนาที่ประเทศพม่าและประเทศศรีลังกา ได้เห็นการจัดระบบการสอนศีลธรรมแก่เด็กและเยาวชนได้ผลดีมาก และมีการจัดการเรียนการสอนเฉพาะวันอาทิตย์ จึงคิดว่า โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ สมควรที่จะได้จัดให้มีขึ้นในประเทศไทยบ้าง เพราะเด็กและเยาวชนมีความสนใจในพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว สมัยนั้นแผนกธรรมวิจัย ปัจจุบันฝ่ายธรรมวิจัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้มีการบรรยายธรรม ฝึกสมาธิให้แก่บุคคลทั่วไปในวันอาทิตย์ และวันธรรมสวนะเป็นประจำ ผู้ที่มานั้นได้นำบุตรหลานของตนมาด้วย พระเจ้าหน้าที่และพระนิสิตของมหาวิทยาลัยได้นำเด็กเหล่านั้น ซึ่งพากันมาวิ่งเล่นบริเวณลานอโศก วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ มาเล่านิทานให้ฟังบ้าง สอนธรรมะบ้าง เด็กเหล่านั้นมีความสนใจมาก จึงได้เสนออนุมัติต่อทางมหาวิทยาลัยเพื่อเปิดสอนโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ขึ้น เมื่อทางมหาวิทยาลัยได้อนุมัติให้เปิดสอนได้โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้เปิดทำการสอนขึ้นเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2501 ซึ่งเป็นโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์แห่งแรกในประเทศไทย โดยมีจุดมุ่งหมาย เพื่อให้การศึกษาอบรมศีลธรรมแก่กุลบุตรกุลธิดา ให้ความรู้ด้านพระพุทธศาสนา ปัจจุบันสังกัดสำนักส่งเสริมพระพุทธศาสนาและบริการสังคม ทุกปีการศึกษามีจำนวนนักเรียนนักศึกษาเพิ่มขึ้นตามลำดับ ปัจจุบันมีโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยทั่วประเทศจำนวน 178 สาขา โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้ขยายกิจกรรมการเรียนการสอนไปสู่เยาวชนทุกแห่ง ไม่ว่าจะเป็นในสถาบันการศึกษาต่างๆ ที่นิมนต์เจ้าหน้าที่ไปสอน หรือบรรยายความเป็นโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ภายใต้การกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จึงได้ขยายสาขาดูแลอย่างใกล้ชิด อาทิเช่น โรงเรียนพุทธศาสนาวันเสาร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สาขาโรงเรียนวัดสวนส้ม ตำบลสำโรงใต้ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ได้เปิดการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2528 จึงมีเยาวชนได้ผ่านการหล่อหลอม ผ่านกาลเวลา เป็นเวลาถึง 29 ปี อย่างไรก็ตาม โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ยังได้พัฒนาขยายไปอย่างไม่หยุดยั้ง เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2538 ได้เปิดการเรียนการสอนที่โรงเรียนพุทธศาสนาวันเสาร์ สาขาโรงเรียนวัดไตรสามัคคี ตำบลบางเมืองใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นักเรียนที่ได้ผ่านการฝึกทักษะการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เพื่อนำหลักธรรมไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเป็นเครื่องมือพื้นฐานให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขกาย สุขใจ ให้หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า เรามีธรรมะรักษาใจ มีวินัยรักษาตัว มีเพื่อนบ้านเป็นรั้ว กลัวแตกความสามัคคี สิ่งเหล่านี้ได้มีอยู่ในเยาวชนที่ได้ผ่านการเรียนรู้พระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง การเคลื่อนไหวภายใต้การกำกับพัฒนาการอย่างต่อเนื่องของมหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2554 จึงได้เปิดการเรียนการสอนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ขึ้นอีกแห่งหนึ่ง ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้วยเหตุนี้ โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์จึงได้ขยายตัวส่งเสริมให้เยาวชนได้เรียนรู้พระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นปีที่2ของการเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อย่างไรก็ตาม โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ยังคงทำหน้าที่อบรมเยาวชนให้เป็นคนดี โดยมีพระสงฆ์และครูผู้มีจิตอาสา ทำหน้าที่ดูแลให้เด็กเหล่านั้นก้าวข้ามความชั่ว ละอายบาป รักดี ไม่ยุ่งสิ่งเสพติด ดังปรัชญาโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ที่ว่า ปัญญา โลกัสมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก บูรพาจารย์ได้ร่วมกันคิด ปณิธานของโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ว่า ศึกษาวิชาการทางด้านพระพุทธศาสนา และอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย ให้เป็นไปตามนโยบายโรงเรียน ที่เปิดสอนโดยไม่เก็บค่าบำรุงการศึกษาใดๆ โดยสอนเป็นวิทยาทาน ด้านการเรียนการสอน เน้นหนักไปทางปฏิบัติ ยึดหลักไตรสิกขาคือ ศีล สมาธิ และปัญญาเป็นแกน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีความรู้ ทางพุทธประวัติ ธรรมะ และธรรมะภาคภาษาอังกฤษ พร้อมทั้งวิชาภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น และมารยาทไทย ตามอุดมการณ์ของโรงเรียนที่ว่า มารยาทดี มีระเบียบวินัย ใฝ่ใจศึกษาธรรม นำไปปฏิบัติโดยชอบ ประกอบด้วยความขยัน หมั่นพิจารณา ขวนขวายสร้างความเจริญ เพลินในการปฏิบัติ ขจัดความชั่วทุกชนิด คิดข่มใจเป็น เห็นจริงจึงเชื่อ เอื้อเฟื้ออารี มีใจอดทน พึ่งตนตลอดไป ดังคำขวัญประจำโรงเรียนที่ว่า ตั้งใจเรียนดี มีระเบียบวินัย ใฝ่คุณธรรม นำทางถูก ปลูกศรัทธา มารยาทดี เป็นศรี พอมจร.
55 ปีของโรงเรียนยังคงไม่เปลี่ยนสี สีประจำโรงเรียนคือ สีชมพู หมายความว่าเป็นสีแห่งสัญลักษณ์ประจำพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 พระผู้ทรงสถาปนามหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งคณะสงฆ์ไทย สัญลักษณ์ของโรงเรียน